วันนี้กูคิดว่ากูไปตลาดดีกว่าวันเสาร์ด้วยวันหยุดด้วย เดี๋ยวกูขอโทรนัดเพื่อนนำแล้วกัน ฮัลโหลเพื่อนวันนี้ไปเจอกันที่ตลาดนัดนะ
ไหนมันบอกว่ามันจะมารับกูตรงนี้วะ ไปร้านอีป้าแดงนานชิบหาย
มันต้องแอคสัต
รีบไปตายหาพ่อมึงเหรอ
ตายหาพ่อมึงหรอกูขี่ยี่สิบเองอีควย
ไอ้เฮี้ยนี้ปากหมาชิบหาย
กูมาแล้วจ้า
อีเฮี้ยมึงไปนานชิบหายอีส้ม โอเค กูขอโทษก็ได้ อีเจน
โอเคพูดแบบนี้ก็ได้
ว่าแต่อีแกน อีจอยมันไปไหน
อ๋อมันรถเสียอยู่ข้างทางนะ
ถ้ามันลดเสียหล่อได้เวลาฮีโร่ออกโรง ไปเลย
ได้จ้า
ไอ้เหี้ยมึงโดนออกรถกูหาพ่อมึงหรอ เห็นไหมรถมันคว่ำเลยอีแก
โทษทีนะก็ ไอโฟน กูตกเนาะกูไม่ผิดด้วย
กูมาช่วยแล้ว โอ้ยเก่งกะว่ะ มึงเอามีดมึงมาดิอีเจน
เอาไป
โอเคเสร็จแล้ว
เรากลับบ้านกันเถอะ วัดเปล่า
มาดิใครกว่ารถกูวิ่งหนึ่งร้อยยี่สิบอัพเลยนะ
แต่รถกูก็วิ่งเร็วก็มึงว่า